คลิปนี้เราอยู่กันที่โครงการ venue flow แจ้งวัฒนะ บ้านเดี่ยว 2 ชั้นสไตล์นอร์ดิก บ้านเดี่ยวทำเลศักยภาพใกล้ทางด่วนในซอยหอการค้าไทย ซึ่งอยู่ระหว่างถนนชัยพฤกษ์และถนนสะพานนนทบุรีบางบัวทอง จาก SC Asset บ้านหลังนี้ขนาด 54.9 ตารางวา เป็นบ้านหลังมุม พื้นที่ใช้สอย 170 ตารางเมตร มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว และ 2 ที่จอดรถในร่ม เนื่องจากบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังมุมจะได้พื้นที่สวนบริเวณรอบตัวบ้าน ปูด้วยหญ้าให้ความสบายตาร่มรื่นแก่ตัวบ้าน หลังบ้านจะเป็นพื้นที่ในส่วนของลานซักล้าง ประตูทางเข้าออกทางด้านหลังสามารถไปยังส่วนของห้องครัวภายในตัวบ้านได้ เข้ามาในส่วนของตัวบ้าน การออกแบบฟังก์ชันต่างๆภายในบ้านให้ความเป็นสัดส่วนใช้งานได้สะดวก ในส่วนแรกวางไว้เป็นพื้นที่ของห้องนั่งเล่น ถัดมาจะเป็นส่วนของโต๊ะรับประทานอาหาร หน้าต่างทางด้านหลังแต่งด้วยมู่ลี่ไม้ให้อารมณ์ที่อบอุ่นดูเป็นธรรมชาติ บริเวณครัวเป็นครัวบิวท์อินรูปตัว L พร้อมจัดสรรพื้นที่สำหรับเตรียมอาหารและทำอาหาร พร้อมอ่างซิงค์และตู้เก็บเครื่องครัว ห้องน้ำชั้นล่างสุขภัณฑ์การใช้งานครบครัน หลังนี้จะมีในส่วนของบริเวณห้องใต้บันไดช่วยเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บของใช้และของสะสม บันไดทางขึ้นลงเป็นบันไดคอนกรีตเสริมเหล็กปูด้วยไม้ยางพาราพร้อมกระจกบานใหญ่ รับแสงธรรมชาติให้ความสว่างทั่วถึงทั้งชั้น 1 และชั้น 2 ห้องนอนห้องที่ 1 และห้องนอนห้องที่ 2 ขึ้นบันไดมาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ ขนาด sizing พอๆกัน พร้อมหน้าต่างทั้งสองด้าน ทำให้ภายในห้องดูสว่าง สามารถรับลมรับแสงธรรมชาติ ห้องน้ำชั้นบน สุขภัณฑ์การใช้งานครบครัน แยกพื้นที่ส่วนเปียกและส่วนแห้ง ในส่วนของห้องนอน Master Bedroom ขนาดห้องกว้างขวาง มีประตูกระจกสไลด์บานใหญ่เพื่อชมวิวหน้าบ้าน พร้อมผ้าม่าน2ชั้นและเครื่องปรับอากาศ จะมีมุมที่จัดเป็นส่วนของ Walk-in Closet เชื่อมต่อกับห้องน้ำในตัว ภายในห้องน้ำสุขภัณฑ์พร้อมใช้งาน มีทั้งโซนอาบน้ำ อ่างอาบน้ำ และโถสุขภัณฑ์ครบ หากท่านไหนชอบความเป็นส่วนตัวไม่วุ่นวาย แต่ขณะเดียวกันก็สามารถเดินทางไปจับจ่ายใช้สอยที่ซอยหอการค้าไทยได้อย่างสะดวก ต้องที่นี่เลย venue flow แจ้งวัฒนะ เดินทางเข้าเมืองก็สะดวกสบาย สนใจสามารถติดต่อหาเราเพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ตามช่องทางต่างๆ ในตอนท้ายของคลิปวิดีโอนี้